สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน คนเกษตรมือใหม่นะครับ วันนี้ วันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ห่างหายไปนาน <laughs> ห่างหายไปหนึ่งอาทิตย์ <laughs> ไม่นานหรอกครับก็หนึ่งอาทิตย์นี่แหละพอดี ผมติดภารกิจนะครับ ก็เลยให้ คุณภรรยาดูแทน ดูทุเรียนให้นะครับ วันนี้เราจะมาติดตามกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ฝนก็ตกนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ อ่า ฝนตกนะครับฝนตกติดต่อกันมาสองสามวันแล้วล่ะ วันนี้ผมจะมีอ่า ผมจะมี ไซเพอร์เมทรินนะครับ อ่าซึ่งเป็นผงอ่า บ้านผมเรียกว่าปุ๋ยเหม็นนะครับบ้านผมเรียกว่าปุ๋ยเหม็นนะครับ ผมจะอ่าเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการนะครับของผม อ่าวิธีการของผมนะครับ ที่ผมทำอ่าทุเรียนที่ผมทำอ่าดูก่อนดูสามต้นนี้นะครับ วันนี้ผมจะทำอะไรอ่าดูสามต้นนี้ที่ผม ที่ผมเอ่อ เสริมหน้าดินให้เขานะครับ ตอนนี้เขาก็ กำลังแตกยอดยอดขึ้นไป ก็เพิ่งได้ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นะครับต้นนี้ก็ยอดหักที่ว่าแมลงกัด ตัวนี้ก็ กำลังขึ้นแต่หญ้านะวันนี้จะมาผมผมจะมาดูหญ้านะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาดูหญ้านะครับ สำหรับโคกนี้ก็ไม่เท่าไหร่แต่แต่ตรงนี้ก็ ก็หนาอยู่เดี๋ยวจะค่อยๆดึงออกนะครับ ให้เขาบางๆบ้างนะครับ มันจะได้ ต้นอื่นก็อีกแล้วแถวนี้อีกแล้ววันนี้แถวนั้นไม่ได้ไปทำสักที ปล่อยไว้ก่อน แต่ยากยากไม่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 เยอะเท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชม ดูนะครับวันนี้ <laughs> คุณภรรยาดูให้โอ้ยเป็นงานเข้าผมแล้ว แต่ก็ใจรักนะครับใจรัก ใจรักก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับจะทำอ่ะทุเรียนต้นนี้ดูทุเรียนต้นนี้ ดูหญ้าอยู่หญ้าดูหญ้าวันนี้จะมา ดูที่หญ้านะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ <laughs> หนามากเลย สุดๆอ่าอย่างนี้อย่างนี้ที่ผมเคยทำนะไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะครับหญ้าหญ้าให้มันหนาๆแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็วันนี้จะถอนนะครับจะถอนหญ้าออกนะครับ ถอนหญ้าออกจากโคนต้นเนี่ยนะครับเนี่ย รู้สึกว่า เนี่ยนะครับ จะถอนนะครับ ถอนก็วิธีการถอนก็โยกๆหน่อยนึงนะครับ ใกล้ๆใกล้ๆโคนต้นเขาอ่า เผื่อไปกระทบกับรากเขานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า รากเขาก็เนี่ยผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดนะครับ ถอนแล้วทิ้งไปนะครับ เนี่ยเนี่ยค่อยๆถอนนะครับ อ่า เนี่ย ถอนนะครับ ถอนขึ้นมา ถอนออกนะครับเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวผมจะ คุยเรื่องหญ้าก่อนนะครับ ที่ผมทำมาเนี่ยนะครับ ที่ผมปลูกมาเนี่ย ถ้าหญ้าหนาๆแบบนี้นะครับ มันจะ มันจะส่งผลไม่ดีกับทุเรียนเลยนะครับ หรือไม่ว่าแต่ทุเรียนนะครับต้นไม้ทุกชนิดนะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งเลย เป็นที่สะสมแมลงนะครับอ่า แมลงต่างๆเนี่ยนะครับที่ที่จะมา อาจจะเป็นพวกมดนะครับ หรือแมลงที่เรามองไม่เห็นนะครับ บางทีมันมาสะสมเยอะๆมันก็บางทีถ้าฝนตกนะครับ ฝนตกมากๆหนักๆเข้าไปเนี่ย มันเปียกมันอับชื้นนะครับ มันก็จะสามารถขึ้นที่ ต้นทุเรียนเราได้นะครับมันจะขึ้นต้นที่ที่ต้นทุเรียนเราได้นะครับอาจจะไปเจาะนะครับ เจาะยอดนะครับเจาะไปเนี่ยครับ พวกมดแดงไฟพวกมดดำเนี่ยสำคัญเหมือนกันครับมดตัวเล็กๆนะครับมดมดแดงอีกตัวเล็กๆตัวหนึ่งอ่ะ ที่ที่มันขึ้นไปมดคันเขาเรียกว่าเวลามันกัดมันจะคันนะครับ อ่าตัวนี้สำคัญนะครับขึ้นไปเจาะยอดทุเรียนเนี่ยยอดไม้ของเราไม่ว่าแต่ทุเรียนนะครับ ยอดไม้ของเราทุกชนิดที่เราปลูกเนี่ย ก็สามารถที่จะมีปัญหาได้นะครับสำหรับต้นไม้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ แสงนะครับ แสงเขาจะส่องมาไม่ถึงนะครับแสงแสงแสงเนี่ย เวลา แสงออกอ่าจาก เนี่ยจากพระอาทิตย์เนี่ย จากตะวันเนี่ยมันส่องเข้ามาเนี่ย มันจะไม่ถึงนะครับ เวลาฝนตก เยอะๆนะครับตามที่ผมดูเนี่ย มันจะอับนะครับมันจะอับมันจะชื้นอยู่อย่างนี้นะครับมันจะไม่แห้งนะครับมันจะไม่แห้งอ่าพูดง่ายๆมันจะไม่แห้งไม่ไม่ไม่ มันจะชื้นอยู่อย่างนี้ตลอด แล้วก็อาจจะทำให้ เกิดการสะสมของเชื้อรานะครับ อาจจะเกิดการสะสมของเชื้อรานะ ซึ่งนำไปสู่การนะครับ เชื้อราเข้าสู่รากสู่รากสู่ต้นสู่ต้นไม้ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ทุเรียนนะครับผม ต้นไม้ทุกชนิดเราเลยนะครับผม ผมก็ทำอย่างนี้แหละครับผมก็ค่อยทำของผมอย่างนี้มา วันนี้ผมจะสะสางนะครับ แต่การถอนนะครับเนี่ยหญ้าแห้วหมูเนี่ยสำคัญนะครับ รากลึกๆเนี่ย เนี่ยเวลาดึงเราก็ค่อยโยกนะครับค่อยๆโยกให้รากเขาขึ้นมาด้วยเนี่ยเนี่ยนะครับ ก็ทิ้งไปนะครับ วันนี้ผมสะสะสางอ่าสะสางนะครับ อ่าสะสางพวกหญ้านี้ออก แต่ก็จะเหลือไว้อ่าเป็นลำไรนะครับอ่าเป็นให้ให้สว่างหน่อยนึงนะครับ ให้สว่างหน่อยนึง <laughs> วันนี้งานเข้า <laughs> แต่จะทำอ่าเดี๋ยวก็เสร็จครับผมทำแป๊บเดียวนะครับเนี่ยเนี่ยผงเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิธีการผงจะดูให้ท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ก็กำลังถอดยอดอ่าเดี๋ยวไปดูต้นต้นต้นที่ผมถอนถอนแล้วนะครับ อ่าต้นนี้ อ่า เออ เนี่ยนะครับประมาณนี้เลยอ่าต้นพวกนั้นก็ต้น นั้นมันก็ ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมได้ทำ ผมได้ทำอันนั้นไปแล้วอ่าวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เสริมโคนเสริมอะไรผมก็ถอนออกบ้างนะครับบ้างไปแล้วนี่เลยครับผมถอนเมื่อเช้านี้นะครับ อ่าต้นนี้อ่าต้นนี้ ต้นนี้เลยอ่าผมถอนเมื่อเช้านี้ เนี่ย นะครับ จะจะผมจะถอนให้เป็นลักษณะนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับ อ่าเพื่อนๆในสมาชิกที่รับชมอยู่นะครับถ้า ที่ติดตามแล้วก็ ที่ยังไม่ติดตามอย่างเงี้ยนะครับก็ ผมจะถอนนะครับถอนหญ้าออกประมาณนี้นะครับ อ่าใต้ทรงพุ่มนะครับให้เหลื่อมๆทรงพุ่มทรงพุ่มหน่อยนึงนะครับให้ห่างทรงพุ่มมาสักหน่อยนึงนะครับ เนี่ยทุเรียนต้นนี้นะครับเนี่ยผมจะทำให้โคนต้นเขาสะอาดนะครับทุเรียนเนี่ย ไม่ไม่สะอาดไม่ได้นะครับเนี่ย ถอนหญ้านะครับเนี่ยค่อยๆดึงนะครับผมหญ้าแห้วหมูอย่างเงี้ย โยกหน่อยนึงนะครับค่อยๆโยกแล้วก็ดึงออก ค่อยๆโยกแล้วก็ดึงออกหน้าฝนเนี่ยหน้าฝนนะครับ หน้าฝนจะต้องระวังเรื่องนี้อ่าผมจะต้องระวังผมจะระวังนะครับตามที่ผมทำมาเนี่ย เนี่ยหญ้าพวกนี้นะครับเนี่ยหญ้าพวกนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยค่อยๆโยกแล้วก็ถอนออกนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งหน้าแล้งก็ ก็ปล่อยปล่อยเขาคุมนะครับคุมแล้วก็ดูเอาว่า ว่าผมจะปล่อยนะครับผมจะปล่อยให้เขาคุมเลย อ่าคุมบริเวณ โคนต้นนะครับ อ่าโคนต้นนี้แหละ แล้วก็จะปล่อยให้เป็นลำไรเหมือนกันแต่จะให้หนากว่าหน้าฝนหน่อยนึงนะครับ แต่จะให้เขาอยู่ ค่อนข้างที่จะหนากว่าหน้าฝนหน่อยนึง เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ย จะต้องอาศัยรากหญ้าพวกนี้ รากทุเรียนก็ต้องอาศัยรากหญ้านะครับ รากหญ้าก็ต้องอาศัยรากทุเรียนเพราะว่า หญ้าก็ต้องอาศัยกินปุ๋ย <laughs> กินปุ๋ยจากทุเรียนเหมือนกัน <laughs> ทุเรียนก็ต้องอาศัยรากหญ้า รักษาความชุ่มชื้นเช่นกันนะครับอ่า อ่าถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพากันนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับผมอ่าตามตามที่ผมทำมาเนี่ยเนี่ย ถอนออก เนี่ยถอนออกอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆโยก เนี่ยมันแข็งมากเลย เนี่ยออกแล้วนะครับ มันมันมันแน่นนะครับมันแน่นเนื่องจากว่า ผมไม่ได้ดูแลมาอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งที่ผมไปทำงานผมมีภารกิจนะครับก็ภรรยาดูให้เขาก็ อาจจะไม่ ไม่นั่นเหมือนเรานะครับ วันนี้เราก็มาสาสางนะครับผม สาสางเรื่องหญ้านี่แหละครับ เนี่ยถอนออกนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม หน้าฝนนะครับหน้าฝน ที่สำคัญเลยนะครับ ให้ให้ให้แสงส่องนะครับ ให้แสงส่องส่องส่องถึงนะครับ ฝนตกชุกๆเนี่ยฝนตกบ่อยๆมันชื้นนะครับ อ พอชื้นแล้วก็ พอพอฝนหยุดตกเนี่ย มันก็สว่างใช่ไหมครับก็ไม่มีฝนเนี่ยมันก็จะมี แสงเข้ามาแล้วก็ บริเวณนี้ก็จะเป็น ลักษณะ ลักษณะว่าจะแห้ง ก็ปือเปียกสลับแห้งนะครับ ก็ เนี่ยนะครับผม ผมจะถอนออกประมาณนี้นะครับ แล้วบริเวณแถวนี้หน้าฝนนะครับ ผมก็จะถอนออกให้ห่างพอสมควรนะครับเนี่ย ห่างพอสมควรเนี่ย ค่อยๆถอนนะครับค่อยๆถอนดึงออก จะให้เขาห่างห่างพอสมควรนะครับ ลำไรว่างั้นอ่าต่อไป ตัวนี้ ไซเพอร์เมทรินนะครับไซเพอร์เมทรินเนี่ย นี่แหละครับ ผงที่ผมทำเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเอา เอาผ้าปิดปิดจมูกก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเคมีนะครับอ่ะปิดแล้ว อ่ะปิดแล้วนะครับ อ่ะโอเค อ่าบางทีมันก็เราต้องป้องกันตัวนะครับป้องกันตัวเราอย่างถุงมือนี่ต้องใส่นะครับ อ่าบ้านผมเรียกว่าปุ๋ยเหม็น ตัวนี้ ไม่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับพืชเลย ก็อ่าปุ๋ยคำว่าปุ๋ยปุ๋ยเหม็นนะนะครับ ตัวนี้ผมจะโรยนะครับอ่า โรยเพื่ออะไรนะครับโรยโรยเพื่อป้องกันมดแมลงนะครับ ที่มันจะไต่ขึ้นไปบริเวณเนี่ยขึ้นต้นทุเรียนเนี่ยพอไม่มีหญ้าพวกนี้แล้วเขาไม่มีที่อาศัย มันอาจจะมีมดมีแมลงอะไรที่มันขึ้นไปเจาะ กินยอดของทุเรียนนะครับ ของทุเรียนเราได้นะครับเนี่ยผมโรยนะครับ โรยเลยนะครับโรยป้องกัน นะครับอันนี้อันนี้กันกันกันมดอย่างดีเลยนะครับเนี่ย โดนโดนถ้าโดนโดนโดนทุเรียนก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ย โดนโคนก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นปุ๋ยนะครับ อ่ามันเป็นปุ๋ยแล้วก็ป้องกันแมลงป้องกันมดอย่างดี เนี่ยผมจะทำอย่างนี้นะครับเนี่ยแค่นี้นะครับ แค่นี้ประมาณนี้ เขาก็ไม่มารบกวนนะครับไม่มีมดไม่มีอะไร ถ้าฝนตกหนักๆมีแน่นอนนะครับมดขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาจะอาศัยที่สูงเพราะว่าเราถอนหญ้าออกแล้วเนี่ย เขาจะไม่มีที่อาศัยนะครับพวกมดพวกแมลงอะไรที่ตัวเล็กๆป้อมๆเนี่ยผมเคยเจอบ่อยนะครับ เนี่ยผมจะทำอย่างนี้ครับท่านผู้ชม อ่า วันนี้จะถอนหญ้านะครับวันนี้จะถอนหญ้า บริหารเรื่องหญ้า <laughs> โอ้ยต้นนั้นหนักแต่ถอนแป๊บเดียวเพราะว่า ดินไม่แข็งฝนตกดินไม่แข็ง อ่าวันนี้ต้นนี้ผมก็แต่งกิ่งให้ไปเนื่องจากว่ากิ่งเขาหนาไปผมก็เลยแต่งให้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ ก็มาคุยเรื่องหญ้านี่แหละครับ มาทักทายเรื่องหญ้า ให้กับ สมาชิกใน YouTube ท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เนี่ยนี่เนี่ยมดเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยมดตัวเล็กๆนะครับเนี่ยเนี่ย เริ่มเริ่มเริ่มได้กลิ่นเริ่มเริ่มจะไปแล้วไหนนะไปแล้วนะครับเนี่ย เวลามดพวกมดนะครับ เนี่ยเนี่ยไปแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอันตรายนะครับมดดำๆมดตัวดำๆเล็กๆมันจะไต่ขึ้นไปบนโคนต้นทุเรียนเราแล้วก็ไปสู่ยอดเลยนะครับ อันนี้อันตราย อย่ามองข้ามนะครับมดเนี่ย นะครับผมเนี่ยประมาณนี้ป้องกันนะครับป้องกันพวกมดแมลง สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านสมาชิกของเรานะครับ ที่ได้ ดูแล้วก็รับชมนะครับ อ่าแล้วก็ท่านที่กำลังปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนอ่า อายุอันนี้ อันนี้สิบเดือนอ่าต้นนี้ก็สิบเดือนนะ ต้นนี้สิบเดือนอ่าส่วนต้นนั้นก็ปีหนึ่งอันนี้ก็ปีหนึ่งต้นนู้น อ่าอันนู้นก็สิบเดือนเช่นกันนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับ คลิปยาวอีกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะถอนหญ้านะครับผม อ่ากราบขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม อ่าขอบคุณมากครับผมอ่าสวัสดีครับ